ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการรถนิยม ในช่วงไฮไลท์ของเรานะครับผมจะเป็นการทำลาย เขาเรียกลายหลังคาบนหลังคารถมินิคันนี้นะครับตั้งแต่ต้นรายการ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้ผมจะทำเองก็ไม่ใช่ที่เพราะว่าฝีมืออาจจะยังไม่ถึงก็เราต้องรออาจารย์โยเป็นคนมาทำให้เรานะครับอาจารย์โยเนี่ย ถึงเวลาตอนเนี้ยดูเวลาดีๆแล้วใกล้จะเที่ยงแล้วน่าจะมาแน่นอนนะครับผม
โยมาแวว
โอ้โหนี่มาทันทีเลยตามสั่งเลย เป็นไงครับคุณเก่งนี่คุณไปตามไปปลุกมาจากที่นอนเลยไหมครับ
อ่ะฮะ ไปปลุกจากที่นอนเลยพี่
ฮะ
เที่ยงแล้วต้องทำงานแล้ว
ยังไง โอ้โหชุดคุณนี่แฟชั่นมากเลยคุณเก่ง
ทำไมพี่
นี่ไม่ได้เป็นช่างด้วยนะแต่ว่าฝีมือแบบ
แต่งตัวหล่อไว้ก่อน
ฝีมือห่วยแตกอุปกรณ์ดีเด่น
เฮ้ยอย่างนั้นเลยฮะ
ไหนลองโชว์สเต็ปเดินแบบให้คุณผู้ชมลองดู สมัยที่เดินที่พารากอนเป็นไง
อย่างนี้เลยฮะ
ดู นี่หน้าละไม้คล้ายโตซิลิฟูนะครับอ่ะเดี๋ยวจะนอกไร้สาระกันเกินไปพี่โยครับ
อ่า
ขั้นตอนแรกอธิบายคุณผู้ชมดูเลย
ขั้นตอนแรกคือเราต้องมาเตรียมพื้นก่อนนะครับเพราะ
เตรียมพื้น
ละอองสีดำมันจะขึ้นมาบนหลังคาเลอะ
ครับผม
เราก็มาทำความสะอาดพื้นผิว ให้ได้ เดี๋ยวก็พ่นสีขาว ให้มันเป็นพื้น ที่เราต้องการก่อนนะครับ
ครับผมขั้นตอนต่อไปพี่ยังไงทำความสะอาดเสร็จแล้วยังไงต่อพี่
เดี๋ยวเตรียมพื้นแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็ติด กระดาษกาวนะครับ
กระดาษกาว
รอบเพื่อไม่ให้ละอองสีมันไปติดส่วนอื่นนะครับ
พี่เพราะอะไรเนี่ยผมเคยอ่านประวัตินะพี่ทำไมมินิมันถึงเป็นสองสีอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชม สมัยก่อนมันจะมีการแข่งแรลลี่มอนติคาโล ซึ่งตอนนั้นคนดูจะอยู่บนอัฒจันทร์
อ๋อไม่ใช่มันมีสีเดียวเหรอ
ทำ ฮะ
เลยทำเป็นสองสี
จะทำเป็นสองสีไงเพราะว่าหลังคาต้องเป็นอีกสีหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
ไม่งั้นคนบนอัฒจันทร์มองลงมาแล้วจะไม่เห็นว่ารถคันไหนมันเป็นของนักแข่งคนไหนนะครับผมอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆอ่ะแล้วต่อที่พี่โยเลย
ก็คือเดี๋ยวเราทำความสะอาดพื้นผิวได้ก็เดี๋ยวปิดกระดาษกาว
มีกระดาษกาว
รอบคันเพื่อไม่ให้ละอองสีไปเลอะ ชิ้นส่วนอื่นที่เราพ่นแล้วครับ
อ๋อส่วนที่พ่นไปแล้ว ครับผม แล้วลายเนี่ยพี่โย สุดฮิตเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ผมเห็นจะเป็นสีขาวล้นๆเลยคันนี้เนี่ย เจ้าของก็อยากได้แบบไหนพี่อยากได้เป็นทำไมถึงอยากได้เป็นรูปธงชาติอังกฤษอะ
ก็คือคงจะแต่งให้แหวกแนวคนอื่นแล้วส่วนตัวเจ้าของอาจจะชอบเองด้วยอะไรเงี้ย
ต้นกำเนิด จริงๆแล้วต้นกำเนิดรถพวกนี้มันก็มาจากอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมพี่
มาจากอังกฤษอยู่แล้วก็คือเราแต่งให้มันมีสีสันให้ดูน่ารักเหมือนสไตล์ของรถเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาได้แฟนเป็นฝรั่งพี่
โอเค ฮะ
ได้แฟนเป็นฝรั่ง
ยังไม่ได้ถามเลยคุณเก่งไงต่อครับพี่โย
ก็เดี๋ยวเราเอาหาสกอตเทปกาวนะครับติด รอบคันเพื่อไม่ให้ละอองสีไปโดนส่วนที่เราพ่นแล้วครับ
ครับ มาครับ ระหว่างรอพี่โยติดกระดาษกาวผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปดูน้องนนท์ก่อนว่าพ่นไปถึงไหนแล้วครับผม แป๊บนึงนะพี่ ยังไงครับนนท์
ครับ
นี่ล่างโอ้โห freehand เลย
ครับ
เยี่ยมมาก
ดูเวลา หัว เราพ่นไปเนี่ยเกิดปัญหาครับ
ครับ ตัน
ตัน
แก้ยังไงครับ
ไม่ออก เพื่อนผมแนะนำมา
ไหนพี่
ครับ
สวนครับ
สวน
สวนอย่างนี้ครับ สวนคือสวนนี้ครับสวนกลับเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อสวนกลับเข้าไป นี่ดูครับคุณผู้ชมเทคนิค
เก่งมาจับพี่
จึ๊กออกไปอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าผมซื้อ
ครับ
ไหนพี่
ไอ้ส
นี่จับ
เปรย์ น้ำหอมมาคือใช้ตัวนี้แทน
อ๋อ พี่เข้าใจละใช้อันนี้เพราะได้ไม่ต้องเปลืองอันนี้
อ่า จะสอดเข้า
แล้วก็มันจะมีไอ้ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยฮะเพราะตัวนี้จะเป็นน้ำมันถูกไหมฮะ
เข้าใจละพี่เข้าใจละ
และอย่างหอมด้วย
หอมด้วย
ก็คือใช้ตัวนี้
เพื่อไม่ให้ละอองสีมัน
การหัวสเปรย์ตัน
เป็นเพื่อนผมสอนมาทีนี้นี่นะฮะอย่างนี้นะครับล้างหัว
ไปโดนตรงอื่น
ล้างหัว
พอเวลาเรา เช็คอีกทีก็มันก็ออกมานะฮะ
โอเค
นี่ก็เป็นความรู้ที่ได้รับต่อมาอีกเพื่อนสอนมา
โอ้นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ น้องนนท์ครับ
ครับ
มันมี จริงๆแล้วไอ้สีที่เราลองไว้ตอนแรกนี่มันเป็นสีน้ำมันใช่ไหม
คิดเลยนะพี่
มันจะเกิดเป็นขนๆอย่างเงี้ยเป็นเหมือนรอยย่นอย่างเงี้ย ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้เลยเนี่ยมันอาร์ตไหมโอเคไหม อ๋อ texture คำนี้ใช้บ่อยมากเป็นคำ abstract ใช่ไหม texture พื้นผิว
รอยริ้วรอย
<laughs> โอเค ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับมาเดี๋ยวพักของนนท์ไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับไปดูอาจารย์โยก่อนว่าเป็นไงบ้างครับผมคุณผู้ชม
ครับ ได้ครับพี่ครับ
ตามผมมาดูเลย ตอนนี้เริ่มห่อหุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราทำการปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พี่โยก็จะมาขึ้นขั้นตอนการทำสีธงยูเนียนแจ็คนี่มันจะมี3สีใช่ไหมพี่โยมีสีอะไรบ้างครับพี่
แดงขาวน้ำเงินครับ
แดงขาวน้ำเงิน
คือสีนี่มันอยู่ที่ ความพอใจของลูกค้าเลยจะเลือกโทนไหนเบสไหนอะไรเงี้ยตามความถนัดเลย
ครับผม แต่นี้จะตีแบบ standard ใช่ไหมพี่
เลือกให้ ใช่เลือกให้ใกล้เคียงกับสีรถที่เราชอบ
ครับ
แบบตามใจลูกค้าแบบ
แล้วสีที่เราจะตีก่อนเนี่ยพี่โยจะเป็นสีอะไรครับพี่
ทำ ก็คืออันดับแรกเราก็ทำพื้นขาวไปก่อนแล้วก็แปะลายแล้วก็พ่นแดงลงไป
ตีพื้นขาว อ๋อพ่นแดง
คือทำทีละขั้นตอนขั้นตอนนะครับ
ครับผม
พอเสร็จแล้วก็พ่นแกะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเรามี ทริคอะไรหรือเปล่าพี่เพราะว่า เวลาพ่นไปแล้วเนี่ยแล้วเรามาแปะทับอีกสีมันต้องรอแห้งหรือเปล่าพี่หรือว่า
ก็รอทิ้งไว้สักประมาณ10-15 นาทีอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
เกี่ยวกับเรื่องทินเนอร์ด้วยหรือเปล่าพี่ว่าเราใช้
ก็ดู ก็มีส่วนเราก็เลือกทินเนอร์ให้มันเหมาะสมกับงานที่ระยะเวลาที่เราจะทำครับ คือแบบถ้าเราใช้ระยะเวลามีเวลาไม่เยอะก็ใช้ทินเนอร์ที่มันแห้งเร็วหน่อยเพราะยังไงเดี๋ยวเราต้องเคลือบแลกเกอร์อยู่แล้วครับ
ครับผมพี่โยมองงานอย่างเงี้ยพี่
ครับ
กับงานที่เราเดี๋ยวนี้เขามีงานเขาเรียก wrap ใช่ป่ะพี่ที่เอาสติกเกอร์
ครับ ฮะ
ถ้าเราเอาสติกเกอร์ไปตรงชาติอังกฤษแล้วมาทำเลยเนี่ย ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำได้
คือนั่นมันจะดูทื่ออย่างคืองานนี้คืองาน handmade นะครับ
ครับผม
คือแบบคือมันทำตามจินตนาการของเรา มันอาจจะไม่ตรงเหมือนแบบแบบที่เขาทำแบบนั้นนะ อย่างนี้มันจะได้แบบ
มันได้เหตุผลเรื่องเงาด้วยหรือเปล่าพี่โยว่ามันจะลึกอะพี่
ก็มีส่วนนะครับ ใช่ แล้วคือแบบคุณค่าทางจิตใจมันจะเยอะกว่า
ลักษณะการทำสีนะครับถ้าเราไม่ยกเครื่องออกเนี่ยการเก็บภายใน ต่างๆเนี่ยครับมันก็จะไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ถ้าเราเอาเครื่องออกแล้วก็ไล่ระบบใหม่ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมดูเราก็จะสามารถทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้วสะอาดตาหน้าเช็ดหน้า
ครับพี่ ครับพี่เดี๋ยวโทรกลับพี่
ทำความสะอาด
ครับ
แล้วก็งานออกมาก็จะดูดีด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ถ่ายละครอยู่พี่
อุ๊ย
ถ่ายละครอยู่ถ่ายโฆษณาอยู่พี่
โทรศัพท์เข้า เมียโทรตามเมียโทรตาม
ครับพี่เด็
คุณเก่งครับคุณเก่ง
ครับ
แฟนโทรมาเปล่า
หยุดก่อน
อ๋อหยุด
เอาไหมหยุดก่อน
อ๋อ
ทำไมนะ
ได้ได้โอเคพี่
โอเค
แยกแยะหน่อยดิเราอะแยกแยะหน่อยนะ
ต่อ ทำไมอ่ะงาน
พี่น้อม
อ๋อ
อ่า
ดีมีลูกค้าโทรมาพอดีเอาตามกระบวนการนั่นเลยครับแต่นี่เป็นรายการสดนะสดจริงๆนะครับ คุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าอัดสดถ่ายทอดสด พวกผมเนี่ยสดจริงๆน่าจะเป็นรายการเดียวในเมืองไทยแล้วนะที่ได้ทำกันให้เห็นเลยว่ากระบวนการขั้นตอนเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม พี่ อยากให้ความรู้คุณผู้ชมอย่างหนึ่งครับเวลาเราไปทำสีตามอุปกรณ์ตามอะไรเงี้ยเขามีแบบเฮ้ย อันนี้เป็นระบบดูป้องเป็น 2K
ฮะ
เป็นแห้งช้าพี่โยช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่า ไอระบบสีมันแบ่งกันยังไงพี่
ก็คือระบบสีนี่คือ มันจะมีแห้งช้าแห้งเร็วก็คือมันจะเป็นส่วนผสมของการในผสมเอามาผสมสีอ่ะ คือถ้าเราจะทำให้มันแห้งช้าคือเราก็ใส่น้ำยา
Hard ใช่ไหมพี่เขาเรียก hard
hardener คือเป็นตัวส่วนผสม
แล้วต่างกับ เล็กแห้งไหม
ฮะ
ต่างกับเล็กแห้งไหมฮะ
โอ้โหมุกนี้ก็ขอได้ไหมขอได้ไหม
ไม่เกี่ยวกันนะ
ระหว่างนี้นะครับเราก็ จะทำการเก็บภาพในระหว่างที่พี่โย ทำรถคันนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงต่อไป ช่วงท้ายรายการเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่พี่โยกำลังจะทำ จะออกมาสวยงามแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราปิดเบรกนี้กันสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปพบกันช่วงหน้า
สายลมตา